นี่ ข้างใน เพิ่งจะแกะออกมาเมื่อกี้ครับอันนี้เป็นหมากครับ อันนี้เป็นหมากทุยครับ พ่อคลั่ง คลั่งก็จะมีเม็ด ซ่าชมพูแบบนี้ เหมือนคลั่ง นะ ที่อยู่ในตะกรุดหลวงพ่อทองสุข นะครับ เมกสิทธิ์นะก็จะมี ทองแดงตะกั่วสังกะสี กำมะถัน ปลอดทองคำ หลวงพ่อทองสุขมีเบี้ยและหลวงพ่อทองสุขก็มีหมาก คุณเชื่อไหม ไม่เคยมีลงในตำราคุณคิดว่าหลวงพ่อทองสุขท่านจะได้หมากทุยมากี่เม็ด แล้วถ้าหลวงพ่อทองสุขได้ของวิเศษที่เป็นหมากทุยมาท่านจะสร้างหมากให้ให้เป็นเครื่องรางไหม แล้วคนที่จะเห็น นะหมากทุยหรือได้รับหมากทุยหลวงพ่อทองสุขจะมีสักกี่คน และอะไรที่บอกว่าแท้คือหนึ่งเก่า เก่าคือ ถึงยุคหลวงพ่อ สอง พ่อคั่ง คั่งก็เป็นตำราของหลวงพ่อทองสุขอยู่แล้วครับ ประกอบกับมากับเบี้ย อืม ฉะนั้น นะ เก่าเนี่ย คือเก๊ทำให้เก่าไม่ได้อยากจะอุปโลกยกเมฆทำขึ้นมา คุณต้องนั่ง time machine ย้อนเวลา ไปก่อนปีสองสี่เก้าแปดแล้วทำมาครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นหมากเลยนะ จริงๆ ไม่รู้ด้วยว่าเป็นหมาก เมื่อกี้ผมใช้เจ้าโอแกะเจ้าโอบอกนะโอ๊ตข้างในเป็นหมาก ฉะนั้นเครื่องรางหลวงพ่อทองสุข ข้าง ถึงยุค หมากเก่า นะถามว่าทำไมต้องพ่อข้าง ข้าง คือของที่มีอาถรรพ์ตามธรรมชาติครับ นะฮะ เบี้ย แหม่ อันนี้ไม่ต้องเถียงกันเพราะว่ายันเนี่ยเป็นยันหลังเหรียญ ที่เป็นยันนูนได้ต้องเอาเหรียญมากดนะครับ
ลงหลัก
แล้วเบี้ยหลวงพ่อทองสุขเนี่ย นะ เม็ดแรกในชีวิต ที่เคยเจอด้วย และแขวนเบี้ยหลวงพ่อทองสุขเนี่ย ที่พอก ด้วยคลั่งเนี่ย เม็ดที่สองก็คงจะหาลำบากครับ ผมไม่รู้หรอกคือต้องบอกว่าแหมไอ้ของแบบนี้เนี่ยยุคผมเนี่ยหยิบมาปุ๊บแท้ตาเปล่าเนี่ย นะครับเราก็จะหวงกันเราจะเก็บไว้ใช้ เราจะหยิบมาโชว์ ใช้ก็ใช้ได้จริง คุยกันได้ เพราะให้คนทำขึ้นมาใหม่มันก็ไม่มีทางที่จะเก่า อันนี้คือแท้แบเบอร์ไม่ต้องอะไรเลยครับ อันเนี้ยใครที่ไม่รู้ว่าข้างเป็นยังไง ผมอยากให้เพื่อนๆพรุ่งนี้ไปเซฟในเฟซผมได้ ของเก๊เป็นยางจามจุลีเผาไฟครับ แล้วไม่มีทางที่จะทำให้เก่า นะเท่ากับของแท้วัสดุก็คนละอย่างครับ นะฮะ มันสุดยอดจริงๆครับเขาทำให้เฉพาะ นะเขาทำให้เฉพาะศิษย์ใกล้ชิดจริงๆ นะฮะ เงินน่ะมันไม่ได้สำคัญเสมอไป คือของบางอย่างที่ผมหยิบขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้คนรู้ว่า นะ ของเหล่านี้ ถ้าคุณเจอ คุณอย่าปล่อยผ่าน พระแท้บอกขายไม่ได้คุณเอามาขายผมสิ อย่าเอาเพชร ไปถามเด็ก ประถม พระแท้นะ นะครับยังไงก็แล้วแต่ หนีหลักฐานในองค์พระไม่ได้หรอกครับ ถ้ามีเหรียญหลวงพ่อทองสุขให้ไปเอาข้างหลังเหรียญมาดู ว่าเหมือนกันไหม ถ้าเอาจริงๆอะเบี้ยเม็ดนี้หายากกว่าตะกรุดด้วยหายากกว่าเหรียญด้วย แล้วผมเชื่อว่าเขามีเจ้าของของเขา นะเบี้ยเนี่ยเก่าจนใสแล้วครับ ใสเหมือนจะเป็นแก้วอยู่แล้ว หมากทุย เพชรบุรี นะครับมีทำหมากทุยไหมผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหมากทุยเนี่ย มีทำตั้งแต่หลวงพ่อเปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐ หมากทุยอ่ะ ไม่ใช่ปู่เอี่ยมทำองค์เดียว ใครก็ทำได้ ถ้าได้เจอของทนสิทธิ์ที่เป็นหมากทุย และ เกจิอาจารย์บางองค์ มีตำรา ทำได้แต่ไม่เจอของ ทนสิทธิ์นั้น เมื่อไหร่ที่เจอของทนสิทธิ์ ก็จะสามารถทำได้ ข้างเหมือนกันเลย แล้วข้างที่มีสาชมพูแบบนี้นะครับ นี่คือข้างพุทธาแท้ๆ ไปดูในหลังเหรียญหลวงพ่อในตะกรุดหลวงพ่อทองสุขจะมีเนี่ย สีชมพูแบบนี้ นะครับ อันนี้ง่ายๆเก๊คืนเพิ่มให้อีกสองหมื่นเลยเม็ดนี้ คุณจำผมไว้นะ แบบเนี้ยนะเก๊น่ะคืนเพิ่มให้อีกเพราะผมบอกเลยครับว่าของเก่าเก๊ทำไม่ได้ถ้ามันจะทำเก๊ได้ต้องนั่ง time machine ย้อนเวลาไป ถ้าบอกเก๊เพราะไม่เคยเห็น ตรรกะติงตองเพราะ เขาอ่ะคุณเคยเห็นบาทหลวงพ่อทองสุขไหมท่านหลวงพ่อใช้ใบไหน คุณเคยเห็นไม้เท้าหลวงพ่อทองสุขไหมว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่คนที่เขาเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดเขาได้ครอบครองเขารู้ อันนี้จบครับผมขี้เกียจพูดเยอะคือแท้เนี่ย ก็คือแท้แล้วเก๊ไม่มีทางจะทำให้เก่าเหมือนแท้ได้ นะแต่มันจะเป็นเกร็ดความรู้ที่ผมเพิ่มให้ว่าหมากทุยเมืองเพชรเนี่ย มีทำตั้งแต่หลวงพ่อเปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐคุณไหมวัดเขาบันไดอิฐที่ดังๆคือใครคือนะครับหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเปลี่ยนคือเจ้าอาวาสก่อนหลวงพ่อแดง ทำหมากทุย นะครับ และหลวงพ่อแดงเนี่ยได้แบ่งเอาหมากทุยนั้นเนี่ย นะครับมาให้ วัดหลักห้า นะครับแจกให้กับญาติโยมในบอลมาทำบุญฉลอง นะครับโรงเรียนศรีพรหมินทร์ ลงข้อมูลนี้ไปเลย ผมมาเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งขี้เกียจพิมพ์ ข้อความถนัดพูด ใช่หมากที่นะ ก็ลูกหมากสมัยก่อนนะครับ หมากทุยก็คือนะครับ ปกติเนี่ยหมากเนี่ยมันจะมีเป็นพวง อ่าอันนี้มีอยู่เม็ดเดียว หมากโทนหรือหมากทุยอะนะครับหมายความว่าคู่แข่งอะไม่มี มีรอดอยู่อันเดียวมีรอดอยู่อันเดียวทนโทนโหเม็ดนี้ผมบอกเลยฮะถ้าผมไม่ได้มาบ้านเดียวกับเบี้ยหลวงพ่อทองสุขผมก็คงนะขายเป็นปูเอี่ยมวัดหนังแล้วครับหมากทุยเพราะแพงดีนะผมว่าคงขายเป็นปูเอี่ยมวัดหนังแล้วครับเพราะแพงดีแต่อันนี้เอาความจริงครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับอย่างนี้เขาเรียกว่า limited เม็ดที่สองยังไม่เจอยี่สิบปีเล่นพระมาแหมต้องถ่ายรูปนะครับลงไว้หมดเลยพรุ่งนี้ครับโอ้หมากเม็ดนี้เพื่อนๆไม่ต้องหาเม็ดที่สองครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับของเก่าเนี่ยความเก่ามันเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบและทำเก๊ไม่ได้ครับพิมพ์ทรงอะไรมันทำได้หมดแต่ความเก่ามันทำไม่ได้ครับแล้ววัสดุต้องขอสอดคล้องกับวัสดุของท่านในวัตถุมงคลอย่างอื่น